มึงดูมึงดูมึงดูโน่นอะไรอ่ะ
Yeah. จับเจ้า
អូ
โน่นน่ะ โน่นอะไรอ่ะ
អ ូកម្ពុជាណែណែ
โอ้มึงเอ้ยโรลส์รอย
អា ន
นู่น มึงดูป้ายทะเบียนนู่นน่ะ แคมโบเดียนู่นน่ะ
តោះខ្ញុំទុកទូរស័ព្ទ
นู่นน่ะเห็นหรือยัง ว้าวนู่นมึงดูป้ายทะเบียนดิ
អូ ម៉ែ សាឡានទំនើប
เจ ซี เบอร์เจ็ด เนี่ยประเทศคนจนน่ะ ว้าว นู่นดูข้างหลังอะไรเนี่ย Lexus ห้าเจ็ดศูนย์ นี่ เขาขับกันอย่างนี้ นะนี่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  นี่ก็เป็นโรลส์รอยนี่นี่นี่
អូ យ រយ រយ ទៀត
นี่นี่ นี่เห็นหรือยัง กูบอกแล้วบ้านกูอะพบเห็นได้ง่ายนะ รถพวกเนี้ย เออ ราคามึงลองดูสิ นั่นน่ะไอไอไอตัวนั้นน่ะเป็นไอโรลส์รอยไอตัวสูงอ่ะ นะ ของป้าโอ๊ตนี่เอากินมาเมอประเทศส้มเตี้ยนที่เมอเนี่ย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  เนี่ยข้างหน้ากูเนี่ยเป็น Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ รุ่นเก่าซะหน่อย
គេ ជួយ ស្ងាត់មកនេះជ្រាប
นะเออ
អឆ្លាប់
แต่ส้มเตี้ยนนี่กี่ปลาลานจังอะนะ
មកទេ
ឆ្លាប់អឆ្លាប់ឆ្លាប់
พวกอันเนี้ยเมียนอย่างไร
ឆ្លាប់
เนี่ยสรอกไอ้กี่ปลาเจ้งลานน่ะ เนี่ยเฮ้ยเนี่ยปรามโรเจ็ต
អ
อ่าสรอกไอ้จี้มาไงตอนเคยมวยพ่อง
អូ
เอ๊ะสามเดียละประเทศไอ้ในประเทศกรอ วานเจี๊ยบ
บอยครับไอ้บอยบอกว่าคนจนๆอยู่ที่ประเทศไทยไม่มีปัญญาขับรถหรูๆแพงๆอยู่ที่เหมือนเขมรใช่ไหมครับไอ้บอยดูนี่ก่อนแหกตาดูให้ดีนะครับเขาเอารถถังแปลงร่างมาเกี่ยวข้าวนะครับบ้านไอ้บอยไม่มีแบบนี้แน่นอนครับไอ้บอยบอกว่าคนเขมรเขาคนรวยแล้วก็ขับรถหรูๆแพงๆใช่ไหมครับมาดูนี่ก่อนนะครับว่าเขมรมีหรือเปล่ามีปัญญาขับขี่ไถนาขับหน้าอยู่เหมือนคนไทยหรือเปล่ามาดูนี่ก่อนนะครับบอยอย่าพูดมากนะครับบอยเขาพูดแล้วต้องให้มีแบบนี้นะครับบอยโอ้โหคนไทยเขามีของดิบของดีกันนะครับแต่คนไทยเขาไม่เคยอวดกันนะครับไอ้บอยบอกว่าคนไทยไม่มีปัญญาขับรถหรูๆแพงๆอย่างที่เขมรหรอกครับว่าเขมรนี่เขามีรถหรูๆงามๆแพงๆแบบขับขี่โชว์นะครับอวดนะครับมาอวดคนไทยนะครับไอ้บอยชอบเอาลงนะครับแต่ว่าคนไทยนะครับเขามีนะครับเขาไม่เคยอวดเขมรนะครับเห็นไหมครับรถหรูๆงามๆแพงๆแบบนี้นะครับบอยครับแต่บ้านเขมรไม่มีแน่นอนครับเขาเอารถไถนานะครับหรือว่ารถแปลงร่างนะครับโอ้โหบอยครับเขาเอามาเกี่ยวข้าวนานะครับโอ้โหเห็นแล้วอิจฉาประเทศไทยจังเลยนะครับอยู่ทางบ้านของผมนะครับบอยไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยอ่ะเขาเอารถถังแปลงร่างมาเกี่ยวข้าวนานะครับบอยโอ้โหเห็นแล้วอิจฉาประเทศไทยจังเลยนะครับว่าประเทศไทยเขามีแบบนี้นะครับเขามีของดิบของดีนะครับแต่ว่าไม่เคยมาอวดเขมรให้เขมรรู้เรื่องเลยนะครับโอ้โหไอ้บอยก็เอาซะให้ คนไทยแบบโอ้โหแบบเกลียดขี้หน้ากันไปใหญ่เลยนะครับว่าคนไทยเขาทำอะไรอยู่นะครับโอ้โหบอยครับเห็นไหมครับชาวไร่ชาวนาคนไทยนะครับไม่แล้วเป็นคนจนนะบอยเขาเป็นคนรวยคนมีตังค์นะครับบอยเห็นไหมครับเขาเอารถหรูๆมาเกี่ยวข้าวนานะครับบอยมีหรือเปล่าบ้านแบบนี้นะครับโอ้โหบอยเห็นไหมครับดูให้เต็มเต็มตานะครับผมเห็นแล้วผมคิดว่ารถถังแปลงร่างนะครับบอยหรือว่าเป็นรถหลุดรถไถดินนะครับบอยครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันคือรถเกี่ยวข้าวนะครับดูก่อนนะครับว่ามูลค่าคันนี้เท่าไหร่นะครับน่าจะเกินรู้รู้แพงๆอยู่ที่บ้านมึงแน่นอนครับบอย นี่นะครับประเทศไทยเขามีของดิบของดีกันนะครับแต่ว่าเขาไม่เคยอวดเขมรนะครับเขมรก็ไม่รู้นะครับเขมรก็โง่อยู่เหมือนอยู่ในถ้ำนะครับโอ้โหบอยโอ้โหบอยครับนี่ครับดูดีๆนะครับผมคิดว่ารถถังนะบอยแต่ที่จริงมันไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวนะบอยแบบปืดแป๊บเดียวนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีก็จะเสร็จแล้วนะบอยครับโอ้โหเห็นไหมครับรถถังแปลงร่างอยู่ที่ประเทศไทยนะครับแต่อยากให้เขมรรู้จังเลยนะครับว่าคนไทยไม่มีปัญญาขับรถหรูๆแพงๆนะครับแต่ดูเศรษฐกรของประเทศไทยก่อนนะครับเขาเอารถไถเกี่ยวข้าวนาแบบนี้นะครับแต่บ้านไอ้บอยไม่มีแบบนี้แน่นอนครับเห็นไหมครับไอ้บอยบอกว่าคนไทยไม่มีปัญญาขับขี่รถหรูๆแพงๆใช่ไหมครับแต่อยากให้ไอ้บอยแหกตาดูคนไทยก่อนคนไทยเขาทำไร่ทำนาบอย โอ้โหเศรษฐกิจของเขานะครับใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะครับ คนไทยไม่ใช่เป็นคนจนบอยเขาเป็นคนรวยนะครับนี่เห็นไหมครับเข้านาเขาเขานะครับสวยๆนะครับเขาเกียมเอาเข้านี่เลยครับเอารถไถแปลงร่างนี่เลยครับเขาจะมาลุดไถนานี่นะครับหรือว่ามาลุด เข้านานี่แหละครับมาเกี่ยวเข้านาไม่ต้องใช้คนเยอะแยะมากมายมาเกี่ยวบอยครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแป๊บเดียวก็ได้กินข้าวนาแล้วไม่ได้ว่ามารอมาฟัดมาตีเห็นไหมครับโอ้โหรถไถนาจอดอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับบอยเขาเอามาหลุดน้ำขึ้นมาทุ่งนานะครับบอยครับเห็นไหมครับบรรยากาศทุ่งนา อ่าบรรยากาศดีดีนะครับบอยครับโอ้โหบอยครับบ้านไอ้บอยไม่มีแบบนี้แน่นอนครับโอ้โหบอยครับทุ่งนาของเขานะครับยังมีเป็นทางลาดยางนะครับข้างบ้านไอ้บอยจะเป็นแบบไหนนะครับก็สามารถบอกผมได้นะครับบอยโอ้โหขนาดบ้านนอกยังดูเจริญนะครับบอยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คืออยู่ในประเทศไทยนะบอยมีรถหรูๆงามๆแบบนี้ขับขี่อยู่ในทุ่งนานะครับแต่บ้านไอ้บอยไม่มีแบบนี้แน่นอนครับผมไม่เชื่อนะบ้านไอ้บอยจะมีแบบนี้นะครับแต่อยู่บ้านผมไม่มีครับบอยผมยอมรับครับว่าบ้านผมไม่มีแบบนี้ครับบอยแต่ที่อื่นผมไม่รู้ครับผมไม่แน่ใจครับอาจจะมีก็ได้นะแต่บ้านไอ้บอยไม่มีแบบนี้ครับเพราะว่าไอ้บอยไม่เคยออกมาอวดและก็ไม่เคยออกมาโชว์คนไทยนะครับคนไทยเขาก็อยากเห็นนะครับบอยว่ารถหรูๆแพงๆแบบนี้บ้านไอ้บอยมีหรือเปล่านะครับอย่าพูดแต่ปากนะครับบอย แหกตาดูซะบ้างนะครับว่าประเทศไทยเขามีของดิบของดีกันนะครับแต่เขาไม่เคยอวดกันนะครับ ดูก่อนนะครับชาวไร่ชาวนานะครับโอ้โหยังมีเงินทองนะครับรถขับรถไถนาแบบนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับอื แบบเยอะแยะมากมายนะครับเห็นไหมครับปืดปืดแป๊บเดียวนะครับคือแบบเก็บเรียบนะครับทั้งแถบนะครับความเจริญของประเทศไทยนะครับ ความทันสมัยของเขานะครับเขาไม่เคยอวดนะครับหรือว่าเกษตรกรทำไร่ทำนานะครับผมเห็นแล้วยังแบบเฮ้ยอันนี้เหรอครับประเทศไทยเขามีแบบนี้ทำแล้วเหรออันนี้ก็คือแบบครั้งแรกของผมนะครับขณะผมเป็นคนลาวสิ่งที่ได้มาเห็นนะครับบอยยังแบบตาค้างเลยนะครับโอ้โหบอยครับเก็บเกี่ยวข้าวนะครับแบบละเอียดมากเลยนะครับมันเป่าออกมานะครับบอยครับมันเก็บละเอียดมากเลยจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับทุ่งนานะครับโอ้โหน่าจะมีหนูด้วยนะตีหนูเลยนะแต่ว่าน่าจะไม่มีด้วยนะดูก่อนนะครับบอยขนาด ตรงข้ามเรานะครับยังมีเป็นรถใหญ่ๆคันหนึ่งนะครับเพื่อมาแก่เข้านานะครับเป็นรถหรูๆหกล้อนะครับบอยเห็นไหมครับโอ้โหบอกว่าประเทศไทยเขาไม่มีปัญญาใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเอารถหรูๆแบบนี้ครับเขามาเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามาบรรทุกข้าวนะครับบอยแต่ว่านายบอยทำอะไรอยู่ครับบอยอยู่ในถ้ำนะครับออกมาจากกะลาสักหน่อยนะครับโอ้โหเห็นแล้วนะครับผมเห็นไอ้บอยพูดแล้วนะครับผมแบบ รับไม่ได้จริงๆนะครับขนาดผมเป็นคนลาวนะครับโอ้โหบอย เห็นไหมครับปืดๆแป๊บเดียวนะครับเกือบเสร็จแล้วนะครับโอ้โหบอย <laughs> อยากจะลองขับดูนะครับว่ามันยากหรือเปล่านะครับดูนะครับโอ้โหบอยครับโอ้ยคิดว่ารถจกหรือว่ารถแบ็คโฮนะครับ ดูนะครับมันเป็นหลายรูปแบบนะครับรถคันนี้นะครับคือแบบมันใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะครับ เมืองไทยเขามีมากี่ร้อยปีแล้วครับบอยคิดดูก่อนนะครับผมบอกเลยว่ามีมายาวนานมากเลยนะเออดูนี่ก่อนไม่เห็นชาวไร่ชาวนาที่เขาถือเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวนาเลยนะครับบอยเห็นมีแต่คนหนึ่งที่เขาขับรถไถนาอยู่นั่นแหละครับบอย <laughs> หรือว่าขับรถเกี่ยวข้าวนะครับบ้านเราไม่มีแบบนี้เลยครับนี่ครับคนไทยก็ไม่เคยบอกเขมรนะครับเขมรก็ไม่เคยรู้นะครับปิดหูปิดตาอยู่นะครับเขมรนะครับนี่ครับเปิดหูเปิดตาซะบ้างนะครับไอ้บอยครับสิ่งที่อยากรู้อะไรนะครับเขาไม่เคยรู้อะไรนะครับก็มารู้ให้เต็มเต็มตานะครับว่าประเทศไทยเขามีของดีของดีเขาไม่เคยอวดเขมรนะครับเห็นไหมครับบอยรถมันกำลังเอาข้าวไปส่งนะครับบอยเห็นไหมครับรถใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นเลยครับบอยโอ้โหเห็นไหมครับ มันเต็มข้าวข้างในแล้วนะครับเขาก็จะเอาข้าวนานะครับลงใส่รถหรูๆตรงนั้นเลยครับบอยคันสีขาวนั่นเลยครับไปดูนะครับว่าเครื่องมืออัตโนมัติทันสมัยขนาดไหนนะครับไอ้บอยหัวไม่มีแบบนี้ไม่เห็นแบบนี้แน่นอนนะครับผมบอกเลยคอมเมนต์ไม่เจอนะครับผมก็ยังเห็นได้แบบยังตาค้างเหมือนกันว่าเอ้ยอะไรมันจะขนาดนี้นะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับมีทางยางนะครับยางดีนะครับแล้วก็ยังมีรถหรูๆนะครับเพื่อมาเอาข้าวนาอย่างเดียวนะครับดูชาวไร่ชาวนาคนไทยก่อนนะครับเขาทำไร่ทำนายังไงนะครับบอยเห็นไหมครับมันยกอัตโนมัติเลยนะครับแล้วมันก็ป้อนข้าวลงใส่ท้ายรถหรูๆแพงๆอย่างนั้นเลยครับแต่บ้านไอ้บอยไม่มีแบบนี้แน่นอนครับผมไม่เชื่อนะว่าบ้านไอ้บอยจะมีนะครับว่าไอ้บอยมีแบบนี้มันมาอวดคนไทยนานแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีนะครับมันก็เลยมาอวดไม่ได้นะครับทุกคนนะครับเชื่อใจผมได้เลยครับนี่เห็นไหมครับบรรยากาศดีนะครับงามงามนะครับกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับทุกคน นี่ครับแล้วข้าวมันก็จะเป่าลงอัตโนมัติแบบนี้แหละครับบอยเห็นไหมครับตอนนี้แบบกำลังจะมาแล้วนะครับโอ้โหรถดูลุงงามๆเหมือนยองเขมรนะครับแต่ว่าคนไทยนะครับเขาเอามาบรรทุกข้าวเล่นๆนะครับโอ้เห็นแล้วแบบเสียดายรถแทนคนไทยจังเลยนะครับบอยโอ้โหเห็นไหมครับ ข้าวมันป่อนลงมาแบบนี้นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับมันดูทันสมัยนะครับเราไม่ต้องมาเก็บเราไม่ต้องมาหอบนะครับเราไม่ต้องมาเป้นะครับแต่นี่คือยกใส่ท้ายรถทีเดียวมันเป่ามันหลุดขึ้นนะครับก็คือจบเลยนะครับนี่แหละครับเกิดแต่น้อยจนโตขึ้นมานะครับเห็นครั้งแรกในชีวิตครับบอยโอ้โหดูทันสมัยจริงๆนะครับผมเห็นแล้วตาค้างครับต้องเลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับต้องเลยออกมาให้ชาวโลกได้รู้นะครับว่าประเทศไทยเขามีของดิบของดีกันนะครับแต่คนไทยเขาไม่เคยเปิดเผยนะครับนี่เห็นไหมครับดูทันสมัยครับบอย โอ้ทันสมัยอีหลีนะครับ เข้าหน้าแบบนี้นะครับน่าจะหลายกระสอบนะครับน่าจะมากกว่าสิบกระสอบขึ้นไปนะครับถือแบบเยอะแยะมากมายนะครับบอยเห็นไหมครับ โอ้มันดูทันสมัยนะเออชาวไร่ชาวนาของเขานะครับ คิดว่าเป็นคนจนนะครับที่จริงไม่ใช่นะครับน่าจะซื้อได้ทั้งประเทศของเขมรนั่นแหละครับประเทศไทยนะแต่ว่าโอ้ดูก่อนนะครับบอยครับคนไทยนะครับป้าเขาไม่มีปัญญาขับขี่รถหรูๆอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าเขมรไม่มีรถหรูๆแบบนี้แน่นอนครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมาเจออะไรแบบนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับโอ้โหรถเกี่ยวข้าวนะครับ ดูดข้าวอัตโนมัตินะครับคนเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่กดรีโมทบิดกุญแจแค่นั้นเลยครับรูโซ่รถก่อนนะครับบอยผมคิดว่าเป็นรถถังนะครับบอยหรือว่าเป็นรถหลุดดินนะครับบอยครับอือหือคิดว่ามันเป็นรถแมคโครนะบอยแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ <laughs> มันเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับตอนแรกคิดว่ารถถังนะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับโอ้โหสุดยอดครับเมืองไทยนะครับความเจริญเดิมล้ำนะครับน่าจะมีมายาวนานแล้วนะครับดูทันสมัยจริงๆนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ รุ่นนี้นะครับอยากได้สักคันหนึ่งเอาเมื่อไปที่บ้านผมนะครับเพราะอยู่ที่บ้านผมนะครับยังไม่มีแบบนี้นะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านลาวนะครับโอ้โหครับมีแบบนี้ผมจะมาอวดเขมรให้รู้เรื่องไปเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีแบบนี้นะครับอวดไม่ได้นะครับผมก็ได้แค่แบบมาอวดแทนคนไทยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคนไทยเขามีของดิบของดีกันแล้วนะครับเขาไม่เคยมาอวดเขมรแบบนี้แน่นอนครับ โอ้โหผมเห็นแล้วก็ยังแบบสุดยอดจริงๆนะครับว่าเมืองไทยเขามีอะไรด้วยนะครับโอ้โห นี่แหละครับยอมรับนะครับว่าเมืองไทยจริงที่เขาเจริญครับเมืองเจริญนะครับเขาจะมีสิ่งที่มันดูแบบทันสมัยก็ ดูแบบเร็วนะครับสิ่งที่เราทำงานทำนาทำอะไรแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวนาเนาะบ้านเมืองเขาก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแบบนี้นะครับแต่ว่าชนบทบ้านเรานะครับหรือบ้านผมนะครับเขาก็ยังใช้เป็นแรงงานคนนะครับมาเกี่ยวมาฟาดมาตีเอานะครับโอ้ดูแบบโบราณโบราณนะครับแต่ว่ามาดูเมืองไทยแล้วนะครับโอ้โหดูแบบทันสมัยอีหลีเลยนะครับสุดยอดนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าเมืองไทยนะครับมีของดิบของดีนะครับแต่ว่าเขมรไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเหมือนปิดหูปิดตาอยู่นะครับ มาออกจากกลาสักทีนะครับบอยครับ <laughs> โอ้โหบอยเห็นไหมครับคนไทยนะครับดูดเข้าพุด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 เลยนะครับเราไม่ได้ตักเองนะบอยมันดูดเองนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับลองโผล่หัวอยู่หัวเข้ามาฝั่งไทยดูก่อนได้ครับ